Let's go.
สวัสดีในตอนเช้าๆค่ะของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ทุกคน ทริปนี้เป็นทริปแรกค่ะของปี หกเจ็ด แล้วก็เป็นทริปสุดท้ายที่ปิ่นจะได้มาเที่ยวเล่นกับน้องๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปิ่นจะต้องแยกย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว วันนี้ก็คือเป็นทริปที่ส่งท้ายค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะได้เที่ยวเล่นด้วยกัน วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ แหลมลำเจียกทุกคน ทุกคนเคยได้ยินไหม มาจากป่าตองนะคะ ทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางหาดไตรตรัง หาดฟรีดอม ใช่ไหม แล้วก็ก่อนถึงพาราไดซ์บีชค่ะทุกคน เดี๋ยวปิ่นจะพาทุกคนเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะตรงไปพาราไดซ์บีชใช่ไหม ทุกคนเคยมาไหม สำหรับปิ่นมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ไม่ได้ตามรีวิวที่ไหนค่ะ ปิ่นแว้นเล่นใน Google แล้วก็มาเจอนี่ค่ะ ที่ปิ่นแว้น Google มาค่ะ เนี่ยปักหมุดมาแหลมลำเจียกแล้วปุ๊บมันก็จะสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหม ปิ่นก็คุยกับน้องว่าไม่รู้ทางมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าเที่ยวเล่นใน Google มันดูได้แค่นั้น เออ ทุกคนมันมาถึงแล้ว แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเราต้องจอดรถไว้ค่ะ เราเอารถไปต่อไม่ได้ทุกคน เพราะว่าทางมันไม่ไหวค่ะ ทางมันขรุขระมากเลย เสร็จแล้วคราวนี้ เอ่อ มันมีน้อง อยู่สองคนค่ะทุกคน เขาแว้นมอเตอร์ไซค์ลงมา ปิ่นก็เลยทักทายเขาหน่อยนึง แล้วก็ถามว่าน้องคะ ทางเนี้ยคือไปทางแหลมลำเจียกใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ครับ ก็เลยบอกว่าน้องดูมอเตอร์ไซค์พี่หน่อย พี่จะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม น้องเขาบอกว่าไม่น่าได้พี่ เราก็เลยถามว่าแล้วถ้าพี่จะเดินไปอ่ะ น้องคิดว่าพี่เดินไหวไหม น้องเขาตอบว่าไม่น่าไหวครับพี่ โอ้โห แล้วเสร็จคราวนี้ก็เลยคุยกันค่ะ กับน้องชายปิ่นที่มาด้วยกันว่ามันมาถึงแล้วอ่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหวเปล่า น้องก็บอกว่าไปมันต้องไหวก็เลยพากันเดินดุมดุมดุม เดินมาโดยที่ไม่รู้ทางนะทุกคนนะ ก็คือเดินตามทางเขามาค่ะ แล้วก็ไม่มีไกด์นำทาง แล้วก็เราสามคนไม่เคยมีใครมาค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย ก็เนี่ยค่ะ เดินดุมดุมไป เดี๋ยวมันก็เจอเอง น้องเขาว่างั้น ปิ่นก็เดินตามน้องชายปิ่นไปค่ะ หนีหนีหนีให้เขานำ ปิ่นก็ตามไป ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนเนี่ย เดาเอาค่ะ แล้วบางทีมันก็เจอทางแยกด้วย เราก็คุยกันซ้ายขวา ซ้ายขวา ไปทางไหน มันมีป้ายบอกทางค่ะ เออ สัญชาตญาณของน้องปิ่น ปิ่นก็ตามเข้ามาค่ะ เออ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยพอสมควรทุกคน โอ้โห น้องดื่มน้ำไม่ไหว เหนื่อยมาก ทุกคนหอบมากเลยนะ แต่ว่าปลายทางมันน่าจะสวย เพราะว่าถามน้องที่ว่าเจอกันเมื่อกี้ใช่ไหม บอกว่าสวยไหมครับ น้องก็บอกว่าสวย แล้วก็น้องเขาบอกว่าจะไปตกหมึก ตอนนี้หมึกเข้าใช่ไหม มันไม่น่าจะใช่ทางที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะทุกคนมันน่าจะเป็นทางที่แบบว่ามีแต่ชาวบ้านมากกว่าที่มานะ ปิ่นก็หลงมาแล้วไง หลงมาแล้วก็จำเป็นก็ต้องมาเนี่ยทุกคนดูทางมันดิ อุ้ยไม่รู้ว่าเราเดินผิดเดินถูกนะทุกคน เดินดุมดุมดุมมาค่ะ เหนื่อยพอสมควร น้องชายปิ่นหายไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน <laughs> เราจะไปยังไงกันก็ไม่รู้ แต่ไหนๆก็มาแล้วอ่ะทุกคน มันก็ต้องไปให้สุดเปล่า เนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติว่าปิ่นไม่มีน้องชายมาส่งอะ ปิ่นก็ไม่สามารถมาเที่ยวเล่นคนเดียวได้นะทุกคน ในเมื่อน้องเขาหลงแบบตกปากรักคำที่จะมาส่งปิ่นแล้วก็มาซะเลยทุกคนดูทางที่ปิ่นมาซะก่อนเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีทางอยู่ประมาณสักเอ่อสอง สองกระยึกนะทุกคนที่มัน มัน มันต้องขึ้นเนินอ่ะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้ามันเป็นเกียร์มันน่าจะขึ้นได้ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ปิ่นกับน้องชายเอามาใช่ไหม มันเป็นเกียร์ออโต้อ่ะ แล้วก็มันเตี้ยด้วยทุกคน มันน่าจะแบบว่าสุ่มเสี่ยงอ่ะ เราก็เลยเดินเท้าเดินเท้าเดินเท้ามาตามทางค่ะทุกคนดุมดุม แล้วปิ่นรู้สึกเหมือนปิ่นเดินคนเดียว น้องปิ่นไปไหน น้องปิ่นไปไหน เหนื่อย เหนื่อยทุกคนดูทางที่ปิ่นมาดิ มันใช่ทางที่แบบว่านักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเล่นหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าปิ่นไม่เจอรีวิวเลยนะ แหลมลำเจียก เออ ไม่เห็นรีวิวนะทุกคน ไป ตามหลังน้องปิ่นไปค่ะ ดูดิทุกคน เรามาอะไรของเราเนี่ย สุดยอด ไปมาแล้ว ใจเกินร้อย เดินไป เดินไป ดูทางก่อนทุกคน ปิ่นจะให้ทุกคนดูทาง เนี่ย มันน่าจะใช่ทางแหละ เพราะมันก็มีทางนี้ทางเดียวอะนะ มันไม่มีแบบว่าทางอื่นอะไป เดินไปน้องโห ไม่สนปิ่นเลย เดินดุมๆเลย อืม แล้วน้องอีกคนหายไปไหนทุกคน มากันสามคนอ่ะวันนี้อ่ะ เดินตามน้องเข้าไปค่ะ เดินชมนกชมไม้ เดินกินนงกินน้ำเหนื่อยพอสมควรทุกคน อู้ สูบบุหรี่ เอาตาย เออ เพลินเพลิน ปล่อยเข้าไปค่ะ มา เราก็เดินตามทางเข้ามา อุ้ย ทุกคนนี่ ปิ่นเจอมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มันมีซ้ายขวา คุยกันว่าเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวา น้องบอกขวา อ้าว ขวา ไป ขวาก็ขวา ทุกคนมา เดินลงมา ใช่หรือเปล่า หนุนเขาไปกันตรงนู้นแล้วอ่ะ ซ้ายเมื่อกี้ไม่ไปเขาบอกมาขวา เออ ตามเขาไปงั้นอ่ะ ดู ทุกคนดูดิ พวกปิ่นมาอะไรกันเนี่ย โอ้ย มันจะใช่ทางถูกไหมอ่ะ ตามเขาไป มา ไปทางไหนอ่ะ ดูดิ มันมีทางเดิน แต่ทำไมเขาเอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ได้เนาะ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มามันก็น่าจะแบบว่าสบายหน่อยอ่ะ แต่นี่เราเดินมากันไงทุกคน เดินแบบไกลพอสมควรทุกคน แล้วก็ปิ่นก็เหนื่อยหอบ แล้วเราเจอมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว โอ้โห แล้วน้องชายปิ่นบอกว่าทางนี้แน่นอน เออ โอเค ถ้าเขาเอามอเตอร์ไซค์มานะ ปิ่นสบายเลยเนี่ยทุกคน อ่ะ น้องบอกไปไปทางนี้แหละ ทางนี้แหละ อ่ะ ปิ่นก็ตามเข้าไปทุกคน แต่รู้สึกว่ามันน่าจะเจอปลายทางแล้วไหมเหอะ เพราะว่าได้ยินเสียงทะเลแล้ว ทุกคนดูดิ โอ้โห ต้นไม้ล้ม อ่ะ ข้าม ข้ามไป ข้ามไป ไปอีก อ่ะ เจอต้นไม้อีกน่ะ น่ะ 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 มันใช่ทางเขาไหมเนี่ย แต่เขาไปกันแล้วอ่ะ เราก็ต้องตามไปทุกคน แต่มันเหนื่อยมากเลยนะ เออ เด็กๆมันก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ แต่ปิ่นแก่แล้วไง โอ้ย คุณป้าต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ตามหลังเด็กๆมาเนี่ย ใจก็อยากเที่ยว ร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยทุกคน เออ ทุกคนดูทางที่ปิ่นเดินมาดิ เนี่ย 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 เออ มา ตามเขาไป อ่ะ ล้างท้ายละ เดี๋ยวปิ่นโดนทิ้งท้ายละ เขาไปกันหมด ทุกคนดูทางนะ ปิ่นอยากให้ทุกคนดูทางอ่ะ เออ เรามาอะไรของเรา แล้วปลายทางมันจะเป็นยังไง ทุกคน แหลมลำเจียก เออ แต่ปิ่นคิดว่านะ มันไม่น่าจะใช่แบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้โด่งดังเหมือนแหลมกระทิงอะไรอย่างนี้นะ ปิ่นคิดว่ามันน่าจะเป็นสวรรค์ของนักตกปลาตกหมึกทุกคน มันไม่น่าจะใช่แบบว่าที่นักท่องเที่ยวเขามากัน ทุกคนสังเกตรถมอเตอร์ไซค์สิ มันจะเป็นของคนพื้นที่เท่านั้นใช่ไหม แล้วน่าจะมาตกปลาตกหมึกอะไรกันพวกนี้มากกว่า เที่ยวเที่ยวแบบปิ่นนี่ไม่น่าจะมีทุกคน แต่ปิ่นก็มานะ มามามา มา ทุกคน ปิ่นได้ยินเสียงทะเลแล้ว อุ้ยตายแล้ว แล้วมันเหมือนจะต้องลงเขาอะ ปิ่นไม่อยากนึกว่าขากลับปิ่นจะสภาพไหนทุกคน เออ ตอนลงมานี่มันสบายนะ เนี่ยมันลงเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็ลื่นนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใบไผ่สีเหลืองๆแห้งๆเนี่ยลื่นนะ ต้องระวัง แล้วรู้สึกว่าเราจะถึงแล้วไหมเหอะ น้องปิ่นบอกว่าได้ยินเสียงทะเลแล้ว ได้ยินเสียงทะเลแล้ว แล้วป่ามันทึบใช่ไหม ข้างหน้าปิ่นอ่ะมันจะมีแสงสว่างแล้วทุกคน เหมือนเรามาถึง อุ้ยตายแล้ว นี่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 น้องบอกลื่นมาก ต้องจับ ต้องจับ เออ จับ จับก็จับ จับก็จับ มามาทุกคน แล้วก็เจอทางแล้ว น้องบอกมีเชือก ว้าย ทุกคนจะต้องลงเขา ทุกคน มันมีเชือกแสดงว่ามันอันตรายถูกไหม ทุกคน ปิ่นมาก่อนให้น้องตามหลังค่ะ เนี่ยมันลงเขาแต่รู้สึกว่าถ่ายออกมาแบบนี้มันเหมือนไม่มีอะไรอะ แต่มันลงเขาแล้วมันก็ลื่น มีเชือกให้จับทุกคนมาแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว มาถูกทางแล้ว แล้วมันจะเจอก้อนหินใหญ่ๆก้อนนี้ค่ะ มามามาถูกทางแล้ว เร็วๆ ตามมาค่ะ ตามมา แล้วปิ่นรู้สึกว่าจุดหมายปลายทางของปิ่นอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนมาดูพร้อมกันมาดูพร้อมกันแหลมลำเจียกที่ปิ่นเที่ยวเล่นใน Google แล้วปิ่นเจออะทุกคนนี่โอ้มีเชือกอีกแล้วทุกคนอุ้ยมันน่ากลัวไหมหรือว่ายังไงมันน่ากลัวทุกคนอุ้ยมันจะลงไปได้ไหมเนี่ยมันสุดทางแล้วว้ายทุกคนปิ่นจะลงไปได้ไหมนั่นอุ้ยทุกคนมันมีเชือกให้ไต่ลงทุกคนมันเป็นหน้าผาแล้วน่ากลัวมากเลยทุกคนดูดิอุ้ยนู่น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 คนตกปลาอยู่ตรงนู้นทุกคนเนี่ยปิ่นจะลงไปข้างล่างนู้นได้ไหมมันมีทางให้ลงหรือเปล่าว้ายน่ากลัวมากเลยทุกคนแค่ไต่หินก้อนนั้นปิ่นจะไต่ได้ไหมเนี่ยทุกคนดูทรงดิถ้าตกมันหลุบลงไปข้างล่างนู้นเลยนะมันเป็นหน้าผาทุกคนตรงนี้มันเป็นหน้าผาสำหรับผู้ชายไม่น่ากลัวแต่ปิ่นเป็นผู้หญิงไงมันจะได้ไหมเหอะปีนลงไปข้างล่างนู้นน่ะเอายังไงเดี๋ยวรอให้น้องมาก่อนน้องปิ่นยังไม่ตามหลังมาตอนนี้ปิ่นยืนอยู่คนเดียวทุกคนแล้วรู้สึกว่าปิ่นจะได้ยินเสียงเรือไหมนู่นทุกคนเรือเรือนู่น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 หนึ่งลำโอ้แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังด้วยทุกคนดูดิตรงนี้แหลมลำเจียกใช่ไหมเขานั่งเรือไปไหนกันน่ะไปหาดฟรีดอมหรือเปล่าหรือยังไงเขานั่งเรือมาจากไหนป่าตองแน่เลยทุกคนอู้สองลำอุ้ยลำนี้เปิดเพลงเสียงดังมากเลยแล้วเขาบายบายด้วยอ่ะเออเขาเต้นเต้นเต้นแล้วก็แบบดูดิเขาบายบายปิ่นด้วยทุกคนเห็นไหมเขาเย่เย่เย่อยู่บนเรือนู่นน่ะโอ้ไปไหนกันเนี่ยสองลำเนี้ยแต่ว่าปิ่นอยากลงไปที่หินสองก้อนนู้นน่ะปิ่นจะลงได้ไหมเหอะแต่มันมีเชือกใช่ไหมเมื่อกี้ทุกคนเห็นเชือกใช่ไหมมันน่าจะให้ไต่เชือกลงไปค่ะเอาไงน้องก็ยังไม่มาเดี๋ยวถามน้องก่อนว่าได้ไหมทุกคนมาปิ่นลงมาแล้วนั่นไงปิ่นไต่เชือกลงมาโอ้น้องยังนั่งเล่นอยู่สงสัยเหนื่อยพักเหนื่อยปิ่นไต่เชือกลงมาแล้วทุกคนนี่วิวที่ได้ค่ะแหลมลำเจียกแล้วก็ไม่น่าจะไปต่อข้างล่างนู้นได้แล้วทุกคนเพราะว่ามันชันมากเลยอ่ะโอ้แต่ปิ่นอยากไปตรงนั้นน่ะได้ไหมหรือว่ายังไงต้องค่อยๆไปหรือเปล่าทุกคนแล้วปิ่นเห็นนะเรือเยอะมากเลยที่นี่อ่ะเขาไปไหนกันก็ไม่รู้เดี๋ยวปิ่นต้องกลับไปหาข้อมูลกันนะว่าจากตรงนี้เขาไปเที่ยวที่เล่นที่ไหนกันน่ะทุกคนดูดิข้างล่างนู้นมีคนตกปลาเยอะเลยทุกคนน่ะแต่หินตรงนั้นไม่รู้ไต่ไปยังไงค่ะ ปิ่นว่าปิ่นไต่ไปแค่ตรงนี้ก็พอนะเนี่ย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 เห็นไหม แล้วมันน่ากลัวนะทุกคนดูดิไต่ไปปุ๊บมันจะเป็นแหลมๆแล้วมันก็ลาดลงไปเลยอ่ะเฮ้ยขนลุกทุกคนดูดิดีนะที่เรามากันสามคนนะทุกคนปิ่นจะค่อยๆไต่ไปนะนี่มาแล้วนู่นทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคนตกปลาคนตกปลาเยอะแยะมากมายจากที่เราเห็นรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะเยอะมากคนตกปลาน่ะไปแถบตรงนู้นนะก็เยอะเนี่ยน่ะน่ะน่ะตรงนั้นน่ะคนตกปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมหนึ่งคนสองคนเยอะมากเลยไม่รู้เขาไต่ไปกันยังไงนะทุกคนดูดิแล้วดูน้องมาแล้วเห็นไหมเห็นน้องปิ่นเดินไหมเนี่ยมันเดินแบบนั้นนะทุกคนอุ้ยทำไมเขาไม่กลัว <laughs> เด็กผู้ชายมันไม่กลัวนะแต่ปิ่นเดินนี่ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมลงมานะนี่เดินมาแล้วเดินมาแล้วนี่แหลมลำเจียกของเราหินสองก้อนนี้เหมือนแบบเป็น signature เขาหรือเปล่าแล้วข้างล่างนู้นนะมันไม่ใช่มีหนึ่งคนนะทุกคนเยอะมาก ทุกคนดูดิที่เราไต่ลงมา อุ้ยไต่ไปตรงนู้นไม่ได้นะเพราะว่าตอนขึ้นน่ะมันคืออ้าว <laughs> ตกใจตกใจ <laughs> ถ่ายอยู่ดีๆหันมามีน้องมานั่งตรงนี้หนึ่งคนทุกคนตกใจเลยเออหินสองก้อนนี้น่ารักดีนะทุกคนนะมันน่าจะเกิดขึ้นเองทำตามธรรมชาติเนาะมันไม่น่าจะมีใครมาจับวางอ่ะ เราน่าจะอยู่เที่ยวเล่นได้แถวนี้แหละน้องอ่ะที่มากับปิ่นอ่ะเขาน่าจะปีนป่ายได้แหละทุกคนปล่อยเขาไปเออปิ่นขอกลับมาอยู่ที่ร่มดีกว่าทุกคนมันร้อนมากวันนี้นู่นนู่นนู่นเด็กผู้ชายเขาจะเนี่ยไปได้นะเขาตึ๊บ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 ไปไวมากเลยแต่ของปิ่นนี่คือแบบว่าไปไม่ไหวอ่ะทุกคนโอ้ยตายแล้วปิ่นขอพักพักเหนื่อยหน่อยค่ะมันร้อนถ้าเกิดสมมติว่าใครจะตามปิ่นมาเที่ยวเล่นนะทุกคนดูสภาพทางเดินแล้วก็ปลายทางทุกคนดูดิเรือเยอะแยะมากมายโอ้ยเขาไปไหนกัน เดี๋ยวถ้าสมมติว่าปิ่นเจอใครอ่ะปิ่นจะถามว่าเนี่ยเรือพวกนี้เขาไปไหนกันเนี่ยแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังคึกคักคึกคักด้วยนะทุกคนดูดิไปกลับไปกลับอ่ะหลายลำมากเลยค่ะ เออเดี๋ยวปิ่นกลับไปศึกษาก่อนนะนุ่นไปสองลำมาหนึ่งลำโอ้การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะจากที่ปิ่นยืนอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะโอ้โหสุดยอดแต่ว่าปิ่นก็ไม่ไหวแล้วเหอะเพราะมันแดดมันร้อนมากเลยแล้วก็คุยกันกับน้องใช่ไหมว่าขากลับอะเราน่าจะใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเขาใช่ไหมทุกคนขึ้นเขาขึ้นเนินโอ้ยตายละเดี๋ยวปิ่นจะบอกน้องบอกว่าเดี๋ยวพี่เดินล่วงหน้าไปก่อนนะแล้วก็ตามหลังพี่มานะถ้าเกิดสมมติว่าจะไปปีนป่ายที่ไหนก็ไปเลยแต่พี่จะนั่งรออยู่ตรงนี้พี่ไม่ไหว มาแค่นี้ปิ่นก็มีความสุขแล้วทุกคนมาได้เห็นแล้วแหลมลำเจียกแต่คิดว่ามารอบสองไหมคงโนโนค่ะทุกคนเพราะว่าทางมันโหดเกินถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาน่ะได้มันจะได้เดินแป๊บเดียวโอเคทุกคนไปก่อนนะ